สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารองนะจ้า <laughs> เสียงสดใสแจ่มใสแจ่มใสซาบซ่าเพิ่นว่า
อืมอากาศดี
บ่แม่นหยังดอก มันหนาว <coughs> น้ำก็บ่มากิน เอาเว้าไปโลดเนาะมันหนาวมันหนาวมันหนาวก็เลยเฮ็ดข้าวต้มฮ้อนๆนี่ค่ะข้าวต้มกุย
นี่ กรุงเทพกี่องศา
กรุงเทพ
ครั้งแรก
โอ้โหล่ะ
ยี่สิบองศา
ยี่สิบองศาป๊าดมันเย็นเข้าไปในหัวใจ
ตอนนี้ เก้า เก้าโมงตรงเก้าสิบองศาเอ้ย
เก้าโมง
ยี่สิบองศาสุดยอดมาก
ยี่สิบองศาป๊าดมันเย็นเย็นคัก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 จักงักงักจักงักงัก
ในรอบกี่ปีนะ โอ้
จักรอบจักปีบุกี่ค่ะ
สิบยี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ย
ข้าวต้มข้าวต้มเอ้าบัดนี้มันสิมีอัน คุณสามีก็เฮ็ดให้กินอีกแล้วยำ
ยำยำ
ยำใส่กรอกเพิ่นว่ายำใส่กรอกนี่เด้อค่ะใส่กรอก อ่าใจเย็นๆนะคะค่อยๆตักนี่ใส่กรอกเอาเอาใส่ข้าวลงไปแล้วก็ ซัดโอ้ยห่อนห่วยๆอยู่แต่ก็พอกินได้ <laughs> นี่เด้อค่ะข้าวต้ม อืม ใส่มะเขือเทศ ใส่หัวหอมใหญ่ ใส่บักพริก อืม มาเด้อกินข้าว กินข้าวน้ำกันจ้า อืม ก็มีแผัดผัดผัก ผัดคล้ายๆผัดไฟแดงแต่ว่าเอากะหล่ำมาผัด อืมแต่มีอยู่ในตู้เย็นนะจังที่หนูบอกอ่ะนะ ช่วงโควิดไปใส่บ่ได้ก็เอามันในตู้เย็นนี่แหละมากินเนาะอืม นี่แล้วค่ะผัดผักคำใหญ่ๆอ่า อืม อันหนาวกินข้าวต้มแล้วค่ะกินข้าวต้มร้อนๆอุ่นๆร้อนๆเห็นไหม เอามาสวดสวบสวบเลยสวบสวบเนี่ยผักกาดดอง ผักกาดดองเนาะอืมผักกาดดองใส่ข้าวต้ม แซ่บคือกัน อืม อืม ข้าวต้มกุ้ยแล้วค่ะ กินรส หมู ผัด หมูผัดซีอิ๊วหอมออกหวานๆเค็มๆจักหน่อย เนี่ยแซ่บแซ่บถือกันค่ะ เฮ็ดเองมีหมูมีหยังมาขั่วขั่วขั่ว อืม ใส่ซีอิ๊วเข้าไป ใส่ปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลจักหน่อยให้มันออกหวานๆเค็มๆอืมอืม มีไข่เจียวจ้ะไข่เจียวเขาเจียวแล้ววังนึงเนี่ยเนี่ยเขาเฮ็ดกับข้าวเป็นได <laughs> เฮ็ดเป็นอยู่ได้กับข้าวน่ะเฮ็ดจังซี่ก็ได้ อ๋อใส่กระต้ม ไข่เจียว ไข่เจียวกะจังหนูบอกอ่ะ อืม ใส่พริกไทยใส่ซีอิ๊วใส่น้ำมันหอย อืมหอมขึ้นมาหอมมันถือกับข้าวต้ม เนี่ย แซ่บแห้ง ฮ้อนๆอืม ยำใส่กรอกยำใส่กรอก หน่อยน้ำใส่กรอก อืมเห็นบ่ วันนี้ถือถ้วยจังใดบ่เนี่ยมันเห็นเห็นบ่ชัดตามมัน กินให้เบิ่งเอาเนาะอ่ะ อืม แซ่บ อืม นี่ใบเตยก็ใส่ด้วยจ้ะ อ่ะ นี่ใบเตยก็ใส่เข้าไป ผัดผัก อุ้มรวมอุ้มรวมอุ้มรวมอืม อืม อืม ผักกาดดอง แซ่บจ้ะแซ่บ เนี่ยค่ะโอ้ยจะแม่นมันถึกใจ อากาศเย็นๆกินข้าวต้มร้อนๆหายเลยหายหนาวเลย อืม หมูเป็นตอนตอนเป็นครูก็พักไปอย่างแล้วค่ะ กินไปโลดแล้วค่ะในบ้านมีสุอย่างนะคะ ไปหามาใส่ไว้แล้วก็มาเฮ็ดกินเนาะอืม ไปเที่ยวบ่ได้ก็บ่ต้องไปใส่มีน้ำเพื่อนเลยอะเนาะ เห็นบ่ในบ้านนั่นเนี่ย อืม ยำค่ะยำ ยำยำยำ แซ่บอืม ผัดผักอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวจ้า ข้าวต้ม เห็นยังสิกะจี๊ดจ๊าดอยู่ได้ล่ะเพื่อก็ใส่บักพริกให้ มันก็สิมีเผ็ดๆแน่ ผัดเหมือนผักบุ้งไฟแดงอะค่ะเอากระหล่ำมาหั่นๆน่ะ เหมือนผักบุ้งไฟแดงเลย อืม อืม โล่งเลยกินข้าวต้ม กินข้าวต้มโล่งๆคล่องคอ ป๊าดอืม อืม อืม มันเสียแล้วเนาะ วันนี้เสนอเมนู ข้าวต้มกุ้ยข้าวต้มกุ้ย ยำ เนี่ยเด้อค่ะยำใส่กรอกผัดผักสไตล์ผัดผักบุ้งไฟแดง ไข่เจียวนะคะใส่พริกไทยใส่ซีอิ๊วใส่อะไรเข้าไปมันจะอร่อยเวลากินกับข้าวต้ม